สวนลับของเอลลี่ บ้านของเอลลี่ซ่อนตัวอยู่ในซอยเล็กๆ แถวชานเมือง วันหนึ่งเอลลี่พบโพรงไม้ใหญ่
เขียนหนังสือก็ไม่เก่งวาดภาพก็ไม่ได้ แต่จะทำหนังสือภาพไปวางขายใน Amazon Kindle หรือ Meb Market eBook ใดๆก็ตาม สามารถทำได้ภายใน 3 ชั่วโมง เชื่อไหมล่ะคะเนี่ยจะมี AI มาแนะนำให้รู้จักค่ะ ช่วยในทักษะที่เราไม่เก่ง เราทำไม่เป็น แล้วแถมภาพที่ได้จากเขาอะเอาไปขายเป็นหนังสือภาพได้ด้วยค่ะ ไปดูกันเลย วันนี้อาจารย์ได้ตื่นเต้นมากเลยเพราะจะมาแนะนำ AI ตัวที่ทำให้ความฝันของการเป็นนักเขียนหนังสือภาพเป็นจริงได้เลยค่ะ เพราะ AI ใช้ฟรีตัวนี้ชื่อว่า ReadKidz ปกติเวลาพูดถึง AI สายภาพเราก็นึกถึง Midjourney DALL-E ใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วมี AI ตัวที่ดีกว่านั้นที่สามารถทำหนังสือภาพที่คงหน้าคนได้ตลอดทั้งเล่มเลย แล้วทำเป็นรูปเล่มให้เราได้ด้วย และที่สำคัญนะคะเขาให้เราใช้ฟรี ReadKidz เขาบอกเลยค่ะเขาคือ partner ในการสร้างหนังสือภาพ แล้วก็เปลี่ยนจินตนาการของเราให้เป็นสินค้าที่มันขายได้จริง สร้างจินตนาการให้กับเด็กๆได้ทั่วโลกเลยค่ะ เป็นแพลตฟอร์มที่จบครบเล่มหนังสือในที่เดียว ไม่ว่าจะเป็นการคิดเรื่อง การทำภาพ การทำบรรยายประกอบ การจัดรูปเล่มนะคะ รวมถึงการพากย์เสียงใส่เพลงด้วยค่ะ โอ้ทุกอย่างเสร็จครบจบได้อย่างแน่นอนไม่ต้องมานั่งสลับ AI ไปมาเลยค่ะ ซึ่งเป้าหมายหลักคือทำให้คนอย่างเราที่ไม่มีเวลาไม่มีทักษะ ก็สามารถสร้างหนังสือภาพแล้วก็มีรายได้เบาๆ ดังนั้นต้องติดตามอาจารย์เนะเลยนะคะ เพราะจะจับมือทำลงมือทำทีละขั้นทีละตอน เดี๋ยวอาจารย์เนะจะทำหนังสือหนึ่งเล่มให้ดูกันเต็มๆเลยนะควรสามารถคีย์หา ReadKidz ได้ แล้วก็เข้าไปที่หน้าจอของเขาจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ วันนี้อาจารย์เนะจะเริ่มต้นทำจากหนังสือภาพก่อนนะคะ ดังนั้นจะเข้าไปที่ Story ค่ะ ตรงนี้แหละค่ะเป็นตรงที่เลือกภาษาค่ะ ตรงที่อยู่หัวด้านบนนะคะ ให้เลือกเป็นภาษาไทยได้ เมนูก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยทันที ตอนนี้ดูง่ายขึ้นแล้วใช่ไหมคะนะคะ อาจารย์นี้ก็เลือกแบบเทพนิยายนะคะ เป็นแนวแบบว่าของเด็กนะคะ มีการแทรกสลับมุมมองบุคคลที่ 3 มีลักษณะเหมือนมนุษย์นะ แล้วก็เลือก 3:4 แล้วก็ใส่เรื่องราวของแอลลี่นะ ดังนั้นก็กดสร้างได้เลยค่ะสิ่งที่เขาเขียนก็สละสวยดี แต่อยากให้พวกเราไปมีส่วนร่วมมันจะว้าวขึ้นนะ เพราะเป็นงาน AI บวกมนุษย์เนี่ยค่ะจะว้าวขึ้น กดคำว่าแยกบทบาทค่ะ นั่นคือกำลังจะสร้างตัวละคร การสร้างตัวละครก็จะมีรูปแบบให้เลือกนะคะ มีทั้งสไตล์แบบเป็นทางการ สไตล์แบบอนิเมะ รอบนี้จะได้เลือกสไตล์ทางการก่อนนะคะ มันดูคล้ายๆของ Toy Story นะคะ ชอบ เสร็จแล้วปุ๊บคู่มือจะขึ้นทันทีค่ะ เพราะนี่เป็นครั้งแรก เขาก็จะบอกค่ะว่าเดี๋ยวมันจะมีตัวละครให้เราขึ้นนะ ให้เราใส่นะ character ของตัวละครนะคะไป นะอยากได้ชุดอะไรหมวกยังไงใส่ได้อะมาทำกันเลยค่ะ นี่นะคะตัวละครขึ้นแล้วนะคะเอลลี่แต่น้องยังไม่มีหน้าเลย มา confirm ตรงนี้ก่อนนะคะ ว่าตรงนี้เราจะเลือกอะไร ถ้าเราแก้ไขกดแก้ไขตัวละครค่ะ แล้วก็มาเลือกตรงนี้นะคะว่าเอลลี่เนี่ยจะมีลักษณะเป็นยังไงบ้าง เอาน้องเอาผิวขาวนะคะ ผมสีน้ำตาลไม่เอาก็พิมพ์ใหม่เป็นสีผมสีดำตรงนี้ใส่ได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะไปสร้างเอลลี่ในรูปแบบที่เราอยากให้เขาเป็นตลอดทั้งเล่มจะใช้รูปแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งเขาจะสร้างมาเป็น mock up ให้เราเราไปปรับแก้ไขได้เลย โอเค กดยืนยันได้เลยค่ะพอกดยืนยันเสร็จเขาก็จะเริ่มสร้างแล้วค่ะ ยืนยันเสร็จกดสร้างอีกทีหนึ่งค่ะ ตรงนี้ก็ใช้เวลานะคะ ทั่วไปจะใช้เวลาอยู่ประมาณสัก 2-3 นาที ก็จะได้ 1 ตัวละครแล้ว โอเค เสร็จแล้วค่ะนะ อันนี้ก็จะมีให้เลือกค่ะ ทุกครั้งที่เขาสร้างนะคะ จะมีอยู่ 4 choice ให้เราเลือก เราเลือกตามที่เราชอบได้เลย เสร็จแล้วปุ๊บกดถัดไปค่ะ ถ้ายังไม่ชอบก็ต้อง generate ใหม่นะคะ แก้ไขใหม่ โอ้โห เร็วจริงๆเลยค่ะ มา step 3แล้วค่ะ สร้าง storyboard จากเรื่องราวประมาณ 3-4 พันคำที่เขาเขียนมาค่ะเราสามารถปรับแก้ไขเพิ่มได้ เดี๋ยวอาจารย์นี่จะเพิ่มให้ค่ะ อย่างที่บอกแล้วนะคะว่าไอเดียของมนุษย์ผสมกับ AI อันนี้เป็นอะไรที่ว้าวสุด อาจารย์นี่ก็จะเพิ่มในตอนกลางเรื่องให้นะคะว่าเอลลี่ลองเอาดอกไม้ไปแตะก้อนหินนะคะ ก้อนหินก็เรืองแสง แตะใบไม้แห้งใบไม้ก็เรืองแสง เพราะอะไรอยากได้ภาพไอ้พวกอย่างเงี้ยเรืองแสงนะคะ มันจะดูตื่นเต้นสำหรับเด็กเล็ก ๆนะคะนะอาจารย์นี่ก็พิมพ์เพิ่มเข้าไปอีก เดี๋ยวอาจารย์นี่จะเพิ่มตอนสุดท้ายด้วย ให้ภาพมันเยอะขึ้นได้อีก โดยที่แต่ละภาพเขาจะดูจากเนื้อเรื่องแล้วเขาก็จะประมาณการนะคะ ตัวเครดิตที่จะใช้ไว้เรียบร้อยละ บอกเลยค่ะสมัครใหม่เราได้เลย 1,500 เครดิต สามารถกดบวกเพื่อเพิ่มจำนวนภาพ แล้วก็สามารถพิมพ์แก้เข้าไปข้างในได้ค่ะแล้วก็ให้เอลลี่เอาดอกไม้มาแตะตัวเธอบ้าง แล้วแต่ตอนท้ายสุดเธอไปแตะกระจกที่บ้าน กระจกที่บ้านก็เรืองแสง นั่นคือเธอกลายเป็นดอกไม้เรืองแสงที่ถ่ายทอดมาจากสวนแห่งความลับเรียบร้อยแล้ว นี่คือเนื้อเรื่องที่อาจารย์เนแต่งไว้นะคะ เพื่อให้เด็กเขาชื่นชมกับเรื่องธรรมชาติ แล้วก็มนุษย์ที่สัมผัสกับธรรมชาติ ทั้งหมด 16 หน้าเนี่ยค่ะ ถ้าเราใช้ coin ใช้เครดิตของเขาเนี่ยก็จะปาเข้าไปเกือบ 2,000 ทีเดียว กดถัดไปได้เลยค่ะพอกดถัดไปเสร็จเขากำลังสร้างบอร์ดที่เป็นลักษณะของโค้ดนะคะ ผสมกับตัวเนื้อเรื่องที่เป็นภาษาไทย เพื่อใช้ในการสร้างหนังสือภาพค่ะ ดังนั้นเราไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ Zero Skill Storyboard พวกนี้เดี๋ยวจะไปปรากฏในขั้นตอนต่อไปค่ะ มาที่อันแรกนะคะ อันนี้คือหน้าปกสวนลับของเอลลี่นะคะ แน่นอนค่ะ มันจะมีคำสั่งที่เขาให้มาเรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้เดี๋ยว generate code อยู่ในคำสั่งทางการค่ะ ถ้าเราคลิกคำสั่งทางการเลยเป็นยังไงคะ กดสร้างเลย ใช้เวลาอยู่ประมาณ 2 นาทีต่อหนึ่งหน้า อันนี้เห็นไหมคะ สวนลับของเอลลี่ อาจารย์เนี่ยอยากจะเพิ่มตัวเอลลี่เข้าไปค่ะ กดเพิ่มเอลลี่ ถ้าเราต้องแต่งเองนะคะ อาจารย์นี่ก็พิมพ์ว่าขอให้เอลลี่เดินในสวนด้วยความเบิกบานค่ะ นี่นะคะ ก็ได้สวยงามประมาณนึงนะ นี่คือเราแต่งเอง ตรงนี้ปรับได้หมดเลยนะคะ ขนาดฟอนต์หรือว่ารูปแบบฟอนต์ก็ตาม แล้วจะเห็นนะคะ รูปเก่าๆ ถ้าเรายังชอบอยู่เขายังเก็บไว้ให้เราอยู่นะคะ ไม่หายไปไหน อยู่ที่ตรงนี้เลยค่ะ History ค่ะเมนูข้างบนนะคะ เราสามารถปรับชนิดของฟอนต์ได้ ปรับขนาด ปรับความหนาบางตัวเอียงได้ ปรับสีสันของฟอนต์ได้ แล้วก็ใช้ Chat PS ได้ค่ะ Chat PS คืออะไร นะคะ เราสามารถแชทเพิ่มเติมนะเพื่อให้ภาพนี้เป็นอย่างที่เราต้องการได้ อย่างเช่นเราไม่ชอบหมวกสีนี้ หน้าปกอยากให้นางใส่หมวกสีแดงก็เพิ่มเข้าไปได้ค่ะทำให้ background มันมืดขึ้น เดี๋ยวดอกไม้เรืองแสงจะได้สวยงาม แล้วก็ตั้ง prompt เข้าไปได้ค่ะ อันนี้ก็ฉากมืดลงไปแล้วนะคะ ตามที่เราสั่งก็สามารถสั่งด้วยแชท PS เพิ่มเติมได้อีก เดี๋ยวลองมาทำหน้าต่อไปนะคะบ้านของเอลลี่ซ่อนตัวในซอยเล็กๆแถวชานเมือง ดังนั้นเราก็สามารถสร้างโดยที่มีน้องเอลลี่ได้เลย ถ้าเราไม่อยากเขียน prompt ตรงนี้เช่นเดิมใช้เวลาประมาณ 2 นาทีต่อ 1 ภาพ นี่คือผลที่ออกมาค่ะ สวยงามมาก จะใช้แชท PS เพิ่มเติมก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะแนะนำเมนูข้างล่างทีละอัน เมนูแรกนะคะ เมนูแรกคือให้ดูเรื่องทั้งหมดนี่นะคะ เราสามารถอ่านเรื่องทั้งหมดได้ เมนูที่ 2 คือให้ดูในแง่ของ storyboard ทั้งหมด เมนูที่ 3 ให้ดูบทบาททั้งหมด ทีนี้มันยังมีเมนูเสียงนะคะ คือสามารถให้มีนักพากย์เสียงมาอ่านเสียงของสคริปต์ได้นะคะ ซึ่งเราสามารถเลือกผู้พากย์ได้ เดี๋ยวลองฟังเสียงพี่สาวค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ ReadKidz
ดีขึ้น
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ
สุดท้ายจะในเลือกเสียงเด็กค่ะ เราก็สามารถเลือกเด็กผู้หญิงน่ารักนี่นะคะ เป็นเสียงพากย์แล้วกด play ดูได้นะคะ แล้วกดติ๊กเลือกเลยค่ะนะว่าจะให้พากย์หน้าไหนบ้าง ทั้งหมดเลยก็ได้นะคะ แล้วกดสร้างค่ะ ตรงนี้ก็จะใช้ coin เพิ่มขึ้นแหละ
บ้านของเอลลี่ซ่อนตัวอยู่ในซอยเล็กๆ แถวชานเมือง
ค่ะนี่ก็คือเสียงน้องอ่านหน้าที่ 2ค่ะ
ดอกเฟื่องฟ้าไต่ประตูเล้า มีแมลงปอสีฟ้าล่อนตามลมยามสาย
เราก็จะกลายเป็นหนังสือเสียงได้เลยนะคะ อันนี้สามารถใส่เพลงได้เช่นเดียวกันค่ะ มีเพลงให้เลือกเยอะแยะที่เป็นดนตรีประกอบ ปรับภาพพื้นหลังหนังสือได้นะคะ ว่าหนังสือวางอยู่บนพื้นไม้แบบนี้นะคะ มีการแสดงสองหน้า ถ้ายืนยันการแสดงสองหน้าปุ๊บ มันจะทำเป็นหน้ายาวแบบนี้เลยค่ะ ต้องเลือกก่อนนะคะ พอมาเลือกทีหลังปุ๊บภาพอาจารย์นี้จะหายไป ก็เดี๋ยวต้อง gen ภาพมาใหม่ นี่นะคะ ภาพใหม่ที่ gen ได้โดยใช้ prompt เดิมนะ ก็น่ารักขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ มันจะเป็นภาพแนวกว้างเหมือนหนังสือสองหน้าเลย แต่หน้าอาจารย์นี้ก็ลองเปิดสองหน้าให้หมดเลยค่ะ แล้วทำการสร้างเช่นเดิมนะคะ อาจารย์นี้จะไม่ได้สั่ง prompt เองแล้ว คำสั่งทางการ แล้วก็กดสร้างไปเลย ง่ายมากๆค่ะ ใช้เวลา 2 นาทีต่อภาพ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ทีละอันทีละอัน ดังนั้นทุกคนจินตนาการได้นะคะ อาจารย์นี้มี 16 หน้า หน้าละ 2 นาที ก็ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 1 ชั่วโมงค่ะ หนังสือทั้งเล่มก็จะเสร็จ แล้วก็จะสวยงามแบบนี้ค่ะ แต่ละหน้า เราก็สร้างไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ทุกภาพที่สร้างค่ะ มันจะเลือกได้ 4 option นะ ดังนั้นเราไปเลือก option ที่เราชอบได้เลยนะคะสำหรับทุกภาพ ทีนี้ทุกคนอาจจะเริ่มคันไม้คันมือแล้ว ถ้าเราอยากจะขายนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ กดจุด 3 จุดข้างบนค่ะ เสร็จแล้วจะมีบอกนะคะว่าให้ส่งออกภาพกับส่งออก PDF ค่ะ เดี๋ยวจะให้ส่งออกภาพให้ดูก่อนค่ะ นี่ค่ะรวดเร็วมากเลย มันจะมาเป็นไฟล์ zip แบบนี้ zip ไฟล์เห็นไหมคะ ก็จะมีภาพทั้งหมดเลยที่เราสร้าง ซึ่งสามารถเซฟเป็นภาพๆแล้วไปดาวน์โหลดเป็นหนังสือภาพได้เลย เขายังจะมีอีกทางเลือกหนึ่งค่ะ ไปที่จุด 3 จุดแล้วบอกว่าส่งออกเป็น PDF ค่ะ นี่ค่ะ ต่อกันเป็นเล่มๆเลยนะคะ สามารถเลือกไปปริ้นก็ได้ หรือว่าจะเลือกไปดาวน์โหลดขึ้นบน Amazon Kindle หรือ MEB eBook ได้เลย Amazon Kindle Direct Publishing ค่ะ ถ้าใครทำเป็นภาษาอังกฤษอาจารย์แนะนำเลยนะคะ เพราะว่าคุณจะมีคน อ่านเยอะมากขึ้นเรื่อยๆเลย อาจารย์นี่ต้องเล่าให้ฟังถึง Emily Kim เขาเป็นคนที่ทำหนังสือภาพด้วย 5 step ของ ReadKidz นะคะ ก็ทำหนังสือภาพที่ขายได้อันดับ 1 New Release ใน Amazon Kindle Direct Publishing เลยนะคะ มีรายได้มากถึง 5,000 ถึง 10,000 ต่อเดือนต่อเล่มนะคะ ก็น่าสนใจไหมนะอาจารย์เนว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ที่เราจะมีรายได้แบบนี้ง่ายๆเลย สรุป ReadKidz ค่ะ ดียังไง จุดเด่นคือมันครบวงจรนะคะ อย่างที่บอกตั้งแต่เขียนเรื่องนะทำตัวละคร สร้างภาพนะคะ สามารถใส่ภาคเสียงบรรยายได้ ไปขึ้นเผยแพร่เพื่อขายได้นะซึ่งทางแพลตฟอร์มยอมให้เราขายด้วย แล้วก็ทำด้วยรวดเร็วนะคะ อย่างที่อาจารย์นี้บอก 1 ภาพใช้เวลาไม่เกิน 2 นาที แล้วก็เป็น AI ที่ฉลาดในการสร้างภาพ เขาบอกแล้วเขาตั้งตัวเป็น partner ในการทำหนังสือภาพสำหรับเด็ก ตอนนี้นะคะให้ใช้ฟรีค่ะ อยู่ที่ 1,500 เครดิตต่อวันนะคะ แล้วก็วันรุ่งขึ้นก็เติมได้ใหม่ ข้อควรพิจารณาค่ะ ReadKidz ยังจำเป็นนะคะ ว่าเราจะต้องมีส่วนร่วมนะ ไม่งั้นเนื้อเรื่องมันไม่ว้าว แล้วก็ความรู้สึกอาจารย์นี้คือภาษาอังกฤษมันดีกว่าทำงานได้เร็วกว่า ถ้าเขียนเป็นนิทานก็ได้เรื่องที่ยาวกว่า ลูกค้าก็มีเยอะกว่า ดังนั้นถ้าควรก้าวข้ามเรื่องภาษาไปได้ ไปทำนิทานภาษาอังกฤษเนี่ยอาจารย์ได้สนับสนุนเลย เราค่อยมาทำเวอร์ชันภาษาไทยทีหลังก็ได้ ระบบ point ยังมีจำกัดนะคะ ถ้าอยากจะสร้างภาพให้เสร็จในเวลารวดเร็ว บางทีมันก็ติดเรื่อง point เนาะ ReadKidz เหมาะกับใครนะคะ อาจารย์แนะนำสำหรับครูนักการศึกษาที่อยากจะทำนิทานนะคะ เอาไว้สอนเด็กๆ ประกอบการเรียนการสอนนะคะ ผู้ปกครองนะคะ อยากจะมีนิทานเอาไว้กล่อมนอนให้ลูกนะคะ ก็สามารถสร้างด้วยตัวเองได้นะคะ จะเกี่ยวข้องกับสิ่งที่จะสอนลูกได้มากขึ้น เด็กเดี๋ยวนี้บางทีสอนอะไรตรงๆ ก็ไม่ชอบนะต้องทำเป็นนิทานค่ะนะเขาจะรู้สึกว่าไม่ว่าเขาโดยตรง ไม่สอนเขาโดยตรงเขาจะเชื่อมากกว่า และรวมถึงนักเขียนที่อยากจะหารายได้นะคะ เป็นนักเขียนเขียนไม่เก่ง เป็นนักวาดภาพวาดไม่เป็นนะคะ แต่เราก็เป็นได้นะ มี AI มาช่วยขอแค่มีไอเดียนี่มีข่าวดีมาบอกนะคะสำหรับแฟนคลับของช่องอาจารย์นี้นะคะ อย่าลืมนะคะ คลิกในลิงก์ตรง description ใต้คลิปนี้นะคะ คุณจะได้รับส่วนลดนะคะ ถ้าซื้อแล้วก็ที่สำคัญแน่ๆได้ 1,500 คะแนนไปก่อนฟรีๆ เป็นขวัญถุงเลย เพื่อทำให้เราได้ทดลองสร้างสรรค์งานของเราค่ะ แล้วสิ่งที่สำคัญนะคะ ถ้าทำเสร็จแล้วมันว้าว มันโดน มันขายได้ เอาคอมเมนต์มาอวดกันบ้าง ReadKidz เองนะคะเขาก็มีเวทีให้ประกวดนะคะสำหรับหนังสือภาพหรือวิดีโอก็ทำวิดีโอได้ด้วยนะ ไปประกวดกับเขาได้เลยนะคะ เขามีเงินรางวัลให้ โอ้โหสนับสนุนเต็มที่เลยล่ะ ขอเหมือนเดิมเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิป ถ้าเป็นกำลังใจให้อาจารย์นี้หน่อยนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเลยแค่เอาปลายนิ้วค่ะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe พร้อมสั่นกระดิ่งค่ะ เพื่อติดตามกันจะได้ไม่เจอกันบ่อยๆนะคะ เวลาที่คลิปออกมา แล้วถ้า love love กันมากกว่านี้ มาสมัครเป็นสมาชิกกันค่ะ เพื่อที่ว่าจะได้รับของขวัญพิเศษจากอาจารย์นี้ แล้วก็ถือว่าเป็นคนรู้จักคนรู้ใจค่ะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันนะคะสวัสดีค่ะ